สวัสดีครับ มาพบกับผม GameArai วันนี้มาเล่น Riktor นะ skin นี้แหละ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ปกติผมจะใช้ไอ้ไอ้นี่นะ วิ่งไวอะ ไอ้ ของเสริมอะเขาเรียกว่าอะไร พวก spell พวกอะไร ผมใช้วิ่งไวนะ แต่ผมมาลองฟิกฟิกงัดฟิกดู แต่ไม่รู้เป็นเปล่าเมื่อก่อนทำไม่ได้อะเดี๋ยวมาลองดู เป็น offlane นะครับ ตำแหน่ง offlane เพราะเขาออลิสมา roam มา โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยครับ Riktor ผมจะเป็นแบบไหน จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปเจอในเกมเลย มามาครับยินดีต้อนรับสู่ GameArai
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สวยเหมือนกันนะเนี่ยดาบดินดาบดิน มีดาบดินครับ ออกเขียวๆเหลืองๆนะดาบดิน
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
รู้ดาบ ดาบหญ้าเปลี่ยนเป็นสีแดง เออสวยดีว่ะ ก็สวยเลย ดาบน้ำล่ะ
ลงสู่ลำธาร
สีฟ้าอุ้ยสวย
ฝากดูบัฟแดงให้ที
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อน
เจออเลนด้วย
ช่างน่าขันสติ
ต้องการกำลังเสริม
ซุ่มโจมตี
สวยว่ะ skin นี้สวยมากครับ
ราบรื่น จงแกร่งขึ้น
โจมตี
โอ้ยแรงจัง
Blood.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค first blood ไป
An enemy.
ฮาวดีนัก
ลงสู่ลำธาร
กลับก่อนครับ
ซุ่มโจมตี
ออกรองเท้าเลยดี ออกรองเท้าวิ่งไวด้วย
จงแกร่งขึ้น
ถอย
โอเคไป
ข้าดื่มเพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ เกาะไฟด้วย
An ally has been defeated.
เอา ตายแล้วอุ้ยอลิสหมดว่ะ โหตาย
An ally has been defeated.
โอ้จะตายนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
An
โอ้หมดเลย
โจมตี
ally has been defeated. An enemy has been defeated.
รวมตัว
ลบซ่อน
มีฟิกอีก ต้องรอเลทหน่อยนะรอแครี่สองอะ
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
รวมตัว
รวมอะไรไปฟาร์มมันเถอะใจเย็นเองอะ
ต้องการกำลังเสริม
แครี่อย่าเพิ่งสดดิ
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อนช่างน่าขันซะจริง
ใจเย็นนะ
ถอย
อุ้ย
ข้าจับตาดูเจ้าอยู่
โอเค
You have defeated an enemy.
สวย
An ally has been defeated.
เอ้ยโดนล็อกขา
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ข้าดื่มเพื่อจะได้ไม่ต้อง
เอาแดงแน่เลย
An ally has been defeated.
เอ้ยใจเย็นดิบนน่ะ
Enemy ultimate.
โอ้โห สดกันจัดเลยวะ
Enemy double kill.
ป้องกัน carry เราด้วย
ข้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มีชีวิต เพื่อ
บอกเขาแล้วว่าฟาร์มก่อน
ลบซ่อน
อย่าเพิ่งบวกครับ
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้ยวิ่งเลย เออจริงต้องงัดตัดเขานะ เออลืมลืมลืมตกใจไงโอ้โห
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อนช่างน่าขันซะจริง
โจมตี
Enemy bloodbath.
อะไรวะ
ซุ่มโจมตี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมาตีนี่ดิ อะไรวะ
ถอย
โอ้โห ไปตีคลิปเฉยเลย
Been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เลือดต้องมาแล้วล่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฟาร์มไปก่อน carry สองอะ ต้นเกมจะไปสู้อะไรเขา
ปรับ
Your tower has been
ล่ะ
และก้าวข้ามขีดจำกัด
destroyed.
โอ้โหเสียป้อมเลยวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ลบซ่อน ข้าดื่ม
โอ้โหเอ้
เพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
ย เดินกันยังไงวะเนี่ย
ถอย
แพ้หรือชนะล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์
ฟิกไม่มี
ริกเตอร์
Shut down.
เอ้ยนี่ชัดได้ shutdown มา
Been defeated.
แต่ roam เราไม่ไปซับเลยนะ
You have been defeated. Enemy
ตายสองเลย
kill.
อะไรวะโห carry ผมศูนย์สามอะจบแล้ว เออสลิมฟาร์มไปก่อน เข้าจะบวกอย่างเดียวเลย carry ผมอะ
เลนมังกรระวังด้วย
ตัวและ
An enemy has been defeated.
สวย
Your tower has been destroyed.
carry ผมนี่จะใส่อย่างเดียวเรียกรวมอย่างเดียวเลยรั่วเลย
ข้า
ป้อมเลนกลางของเรา
มีชีวิต
สลิมดีนะยังฟาร์มบ้างสลิมมัน
ถูกโจมตี
late จัดเลยมันต้องฟาร์มแหละโอ้ยเยอะจังอืมบวกเลยบวกเลยบวกเลย
You have been defeated.
ไม่ไหววะ
ถอย
เดินตัดน้ำอะไรอย่างนั้นแล้วโอ้โหเดินไปตายเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยดูอลิสดิ
An ally has been defeated.
โอ้โหตอนแรกจะขอ roam อยู่แล้วตอนแรกขอ roam เลยเขาบอกจะ roam เองโอ้โหอย่างรั่วเลยว่ะ
Enemy onslaught.
carry ผมศูนย์สี่แล้ว
An enemy has been defeated.
carry กับ roam ผม
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
โหดเกิน
ไปกันกลางนะลากให้คิกซี่กัน
ฝากดูแลป้อมด้วยป้อมในของเราถูกโจมตี
เออ ผมวิ่งช้าอาวิ่งไวไว้เพื่อน
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
โอเคเก็บมาสองครับอะไรดี
Dragon and Slayer
เมดเมดมีตัวเดียวนะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ออกนี้มาก่อนแล้วกันแล้วก็ออกกระสะท้อนออกแหวนเล็กมาก่อนจะแตกแล้วนะป้อม
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
เออหลีฟาร์มก่อนเลยอุ้ย
ลงสู่ลำธาร
An ally has been defeated.
อะไรอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มีตัดเลือดครับมีตัดเลือด ครับ
Tower has been destroyed.
มีตัดเลือดครับ
An enemy has been defeated.
โอ้ยโดน
An ally has been
shutdown แน่เลยว่ะ
เคลียร์เลนก่อน
defeated.
เออ
Enemy bloodbath.
ถึงเวลาแล้วสินะ
เคลียร์เลนก่อน
ทอน ทอนโหดนะยิ่งแรงนะ สวยสลิมเออสลิมเริ่มมาแล้ว
Defeated.
บุของสลิมโอเคมีดาบคีแล้ว เจอคิริสติงก็เกิดแล้วสลิมอ่ะ เนี่ยเดินห้าวแครี่กับ
ฝึกมาให้ต้องรอด
ลมเนี่ย เนี่ยไปแล้ว เวลาเขาหายมันก็ไม่ลงไม่หนีนะมันก็ยืนจะเอาอย่างนั้นแหละ ฝืนไง เออหัดวาร์ปกลับบ้านบ้างโยกบ้าง ถอยเลยถอยเลยไปหมดแล้วนะ
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัว
แมปมืดหมดแล้ว
ถอย
ช่างน่าขันซะจริง
เสียหลุด
กำลังไป
บูสเอ็กว่ะ ไม่มีของโอ้ย ครับ เออ
A signature just for you.
เสียฟิกแล้วยังไม่ได้งัดฟิกเลยนะ
แพ้หรือชนะล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่อาหาร
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ให้ถอยตั้ง นานแล้วไปทำไม
Enemy double kill. Enemy triple kill.
ทีมผมไม่เฟียวอะ ไปกันทำไมไม่รู้นะ
ข้าดื่มเพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ลงซ่อน
Your team has destroyed a tower.
อืม
An enemy has been
ข้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นถอยแล้วถอยแล้ว
defeated. An enemy has been defeated.
โลกันหมดแล้วนะ ต้องรอผมตัดเลือดดิ
Double kill. Your team has destroyed a tower.
ได้ว่ะเฟี้ยวเฉย เฟี้ยวเฉยเลยครับ
ถอย
แพ้หรือชนะล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่อาหาร
เอามานี่มานี่มานี่
โจมตี
มานี่มานี่ สลิม
ลงสู่ลำธาร
โจมตี
สลิม
Shut down.
ข้าดื่มเพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความท รงจำที่
สลิมยิงเบาจัง ดักเล่นดักเล่น
เพื่อสิ่งนี้
ไปไหน
An ally has been defeated.
โอ้ไอสองตัวนี้แม่งโคตรโง่เลยว่ะ
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
รู้มันก็ไม่หลบมั้งนะไม่โยกมั้งนะแช่เลนอยู่นั่นแหละ
ข้าจับตาดูเจ้าอยู่
You have defeated an enemy.
โอเค
An ally has been defeated.
<laughs> ไม่ได้ว่ะ
Enemy dominating.
หลังเละหมดเลยอะ
An enemy has been defeated.
เออแต่ผมล้วงได้ไง แต่หลังรถเละหมดเลย ต้องอลิสวางอันติสวยๆสักช็อตนะโหแล้วให้ carry ผมยืนซอยอ่ะ
เคลียร์ creep เลน Dark ที รวมตัว buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
เฮ้ยใจเย็น โอ้ยสลิมผมเรียบร้อย
An ally has been defeated.
หวังพึ่งสลิมตัวเดียวเลย late game มา
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
ผมก็เล่นยาก late อะถ้า late
รวมตัว
สู้โจมตี
โจมตี ฮาร่า
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
อุ้ยเยอะจังอะโอ้โห ชิบหายแล้วโอ้โหพลาดว่ะ
You have been defeated.
กันซีซีด้วย
ถอย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
โอ้ อื
Enemy ultimate.
ม อืมดูทอนดิ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แพ้ครับถ้างี้แพ้ ป่ะ
Your tower has been
carry ตายหมดแล้วเนี่ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
destroyed.
เออ
An enemy has been defeated.
โอ้โห ทอนยิงโอ้โห
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Onslaught. Your tower has been destroyed.
โอ้โหก็จบแล้วว่ะ ไม่ไหวว่ะ carry ผมอะ
Enemy double kill.
carry กับลมผมโอ้โห
Eight.
เซ็งมากเลย
และก้าวข้ามขีดจำกัด
Defeat.
แต่ผมก็โอเคนะแต่ไม่เท่าไหร่ ถือว่ายังไม่ค่อยพิวเท่าไหร่ ไอตัวนี้ผมอะยังไม่ได้ฟิกงับสวยๆนะ ฟิกเนี่ยอีกเดียวเลย แพ้เลนเยอะจัดเลยเลนบน แพ้บ้างชนะมาหลายเกมมาแล้ว เปิดประวัติให้ดู
Let's have a great
อ้าวผมไม่ เอ็ม วี พี หรอวะ เล่นดีอยู่นะ โอเคครับ สกอร์ก็ห้าหกสี่ครับ เออ คิกซี่เล่นดี ตอนแรกเล่นไม่ดีนะ มาเฟี้ยวตอนหลัง พอมีตัดเลือดเริ่มนี่เลย โอเคครับทำ damage ไปน้อย แต่มีล้วงสวยๆช็อตหนึ่งนะ คา carry เขาได้ แต่แนวหลังไปหมดเลย เพราะระบวกสามสามห้าไง เพราะไอ้สองไอ้ roam กับไอ้ carry ไปตายก่อน ไปตายก่อนป้อมล่างอะ ทีมไม่ครบไง โอเคครับ เดี๋ยวผมเปิดประวัติให้ดู แพ้บ้างนะ ดูดิ เนี่ยชนะ ชนะ ชนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเกมติด โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ